ใช่แล้วบน TikTok มี life hack ที่น่าสนใจและการทดลองต่างๆ มากมายเลย ตัวอย่างเช่นอันนี้มันเจ๋งมากเลย ดูสิมันออกมาสวยงามขนาดไหน โอ้เหมาะเลยนี่ฉันอยู่ใกล้ๆห้องเรียนเคมีพอดี ถึงเวลามาทดลองตามในคลิปแล้ว โอ้มีทุกอย่างพร้อมเลย ก่อนอื่นต้องละลายด่างทับทิมในน้ำ แล้วก็คนให้เข้ากันด้วย แบบนี้เลย จากนั้นก็ผสมน้ำยาล้างจาน กับน้ำในขวดแก้วขนาดใหญ่ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เอามาเทเลย มันได้ผลเจ๋งจัง เกิดอะไรขึ้นในนั้นน่ะ น่าสนใจจัง เอมม่าเธอกำลังทำอะไรนะ แล้วทำไมถึงมีควันโขมงเลย ฉันก็แค่ทดลองตามใน TikTok นะ เป็นไอเดียที่เยี่ยมเลย ฉันมีชุดคลุมอยู่พอดี ฉันว่าเรามาใส่มันกันดีกว่าเอมม่า ตอนนี้เราเหมือนนักวิทยาศาสตร์เลย เหลือก็แค่แปะป้ายของ TikTok เจน ดูสิ ฉันเคยเห็นการทดลองไข่เมื่อนานมาแล้ว เขาบอกว่าเราสามารถเปลี่ยนไข่ให้เป็นลูกบอลยางได้ด้วยนะ แล้วเรารออะไรอยู่ล่ะ มาลองดูกันเถอะ เราต้องเอาไข่ไปแช่ในน้ำส้มสายชูเป็นเวลา 24 ชั่วโมง ใช่ มันเป็นทริคที่ง่ายมากเลยแหละ ที่เหลือก็แค่หาอะไรทำมาฆ่าเวลาไประหว่างรอ 24 ชั่วโมง เอาล่ะมารู้กัน
Hmm. What?
ใช่แล้ว ถึงเวลาที่เอาไข่ออกมาได้แล้ว มันดูไม่เหมือนเดิมเลย ฉันหวังว่ามันจะไม่เหมือนเดิมเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน ใช่ นี่มันไม่ใช่ไข่แล้ว แต่เป็นลูกบอลเด้งดึง ดูสิว่ามันเจ๋งขนาดไหน เธอสามารถเล่นเทนนิสกับมันด้วยนะ เยี่ยมเลย อ้าว ทำไมเป็นฉันล่ะ ตอนนี้โต๊ะฉันเต็มไปด้วยไข่ดิบเลย น่าขยะแขยงสุดๆอ๋อโทษทีนะ มันเป็นอุบัติเหตุนะ ในรอบนี้เราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่จะเป่าลูกโป่งออกมาจากอมยิ้มที่ละลายแล้ว
Yes.
ฉันมีอมยิ้มอยู่นะ มันเป็นของฉันและก็รสโปรดของเธอด้วย แต่ยังไม่หมดนะ ในระหว่างที่เรารอเธอไป ทำไมเราไม่ลองมากินอมยิ้มสักอันล่ะ เธอไม่สังเกตเห็นหรอก
What?
โอ้ เปรี้ยวจังเลย เธอลองกินลูกอมไปเหรอ ฉันรู้แล้วว่ามีรสชาติที่ไม่ธรรมดา อ๋อ ฉันเอาจานมาแล้วล่ะ แล้วเราต้องใส่แว่นตาด้วยนะ จะได้ไม่มีอะไรกระเด็นเข้าตาได้ เอาอมยิ้มใส่จาน จากนั้นก็ละลายพวกมันด้วยไฟ จำเลยที่เผาทำงานได้ยอดเยี่ยม ถึงเวลาของหลอดแล้ว life hack ได้ผล แล้วมันก็กลายเป็นลูกโป่งแสนอร่อยด้วย ว้าว ครั้งนี้เรามาดูกันว่าที่หนีบผมสามารถทำให้กระดาษที่ถูกเขียนแล้วสะอาดได้ไหม
Yes!
คลิปนี้มาได้จังหวะเหมาะพอดีฉันกำลังอยากแก้เกรดแย่ๆของฉันอยู่เลยอะ แล้วเรารออะไรอยู่ล่ะ ที่หนีบผมพร้อมแล้ว ที่เหลือก็แค่มาทดลองกัน
Okay.
แปลกจังมันไม่ได้ผลสินะ เราโดนหลอกเหรอเนี่ย นี่ไงล่ะเราลืมเปิดเครื่องหนีบผมต่างหากล่ะ การที่จะทำมันได้ผลเครื่องหนีบผมก็ต้องร้อนด้วยนะ เธอต้องรอจนกว่ามันจะร้อน
Okay.
นั่นไงล่ะมาลองกันเถอะมาดูกันว่าทำตามคลิปได้ไหม มันได้ผล เจ๋งจังเลย ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าที่หนีบผมมีประโยชน์ขนาดนี้ ฟังนะเธอคิดว่าเราเอามันมารีดแบงค์ได้ไหม มันยับยุยี่ในกระเป๋าของฉันเลยอะ ง่ายมาก เจ๋งจังเลย
Thank you.
ถึงเวลามาสร้างน้ำพุที่ทำจากโค้กด้วยตัวช่วยอย่างลูกอมเมนทอส ตอนนี้เรามีทุกอย่างที่เราต้องการแล้ว งั้นก็ถึงเวลามาเทโค้กใส่ตู้ปลาใหญ่ๆ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นเมนทอส
What?
มันไม่ได้ผลน่ะ คงเพราะว่าโค้กมันน้อยเกินไป แล้วก็เมนทอสด้วยใส่ลงไปเต็มเหนียวเลย งั้นก็ ตอนนี้ทุกอย่างต้องได้ผลแน่นอน ถ้าเธอเทโค้กมากกว่า1 ลิตรลงไปในอ่าง แล้วก็ใส่เมนทอสลงไปมากกว่า1 แพ็ค แต่เท่านั้นยังไม่พอนะ ฉันจะใส่น้ำยาล้างจานลงไปในโคลาด้วย และฉันจะใส่โซดาลงไปในเมนทอสด้วยมันต้องระเบิดออกมาเป็นยิ่งใหญ่แน่นอน ที่เหลือก็แค่เอาที่คั่นออก ว้าวเป็นการทดลองที่เจ๋งมากเลย ว้าว ในคลิปนี้เขาบอกว่าถ้าเธอใส่เหรียญลงไปในน้ำมัน แล้วก็จุดเทียนทิ้งไว้แล้วก็ครอบด้วยแก้ว จากนั้นน้ำมันจะเข้าไปในแก้วหมดเลย
Yes.
ไม่อยากจะเชื่อเลยมาลองกันเถอะ ฉันมีเหรียญแล้วก็หลายเหรียญเลย ถึงเวลาเทน้ำมันลงไปแล้ว จากนั้นก็มาจุดเทียนแล้วก็ครอบมันด้วยแก้วกันเลย ว้าว มันได้ผลนะ ใช่นี่ไงล่ะมนต์วิเศษของวิทยาศาสตร์แล้วก็เหรียญลงไปได้แล้ว ครั้งนี้เรามาดูกันว่าจะเป็นไปได้ไหมที่จะชาร์จโทรศัพท์ด้วยมะนาว2 ลูก เขาบอกว่าได้อะ งั้นก็ถึงเวลามาทดลองกันแล้ว ฉันมีมะนาว เอมม่าเธอมีที่ชาร์จ ถ้ามันได้ผลนะทำไมเราต้องการ power bank ด้วยล่ะ มันไม่ได้ผลน่ะ สงสัยจังทำไม จริงสิ บางทีเราอาจจะใช้มะนาวมากกว่านี้ก็ได้มั้ง แล้วก็ต้องเชื่อมต่อมันด้วยเหรียญด้วย แต่ว่าฉันน่าจะมีเหรียญไม่พอ ไม่เป็นไร
Oh no!
ฉันมีกระปุกหมูออมสินด้วย และมันอยู่แถวนี้แหละ มาทุบกันเลย แต่จะทุบก็เสียดายจัง เพื่อวิทยาศาสตร์ โอ้โห เอานี่ไป พอแล้ว ทำไมถึงโหดจัง ตอนนี้เราน่าจะมีเหรียญเหลือเฟือแล้วล่ะ มาเช็คกันเถอะว่าไอเดียนี้จะได้ผลไหม เราเอาเลมอนมาต่อกันหลายๆลูก แล้วก็มาดูกันว่า life hack นี่มันจะได้ผลไหม แล้วก็ ชาร์จเลย เย้ มันได้ผลจริงๆด้วย เราคือคู่หูนักวิทยาศาสตร์ตัวจริง ใช่แล้วบน TikTok มี life hack ที่น่าสนใจและการทดลองต่างๆ มากมายเลย ตัวอย่างเช่นอันนี้มันเจ๋งมากเลยดูสิมันออกมาสวยงามขนาดไหน โอ้เหมาะเลย ฉันริบขนมของพวกเขาเอามาหมดแล้ว แต่มันจะเป็นอะไรไปล่ะถ้าฉันมีขนมไว้บ้าง ก็อย่างเช่นทำไมไม่ลองคุกกี้กับนูเทลล่าแสนอร่อยดูล่ะ เป็นครูนี่มันดีจริงๆเลย จิมเธอเด็กเรียนมาก แต่ฉันไม่เขียนอะไรลงไปหรอกนะ ฉันว่ามากินเส้นเยลลี่สุดโปรดของฉันดีกว่า ฉันซ่อนมันมาตั้งแต่บ้านแล้ว ดูสิมันอัจฉริยะมากเลยใช่ไหมแบบเนี้ย คุณสมันธาไม่รู้แน่นอนว่าฉันเอาขนมมาในห้องเรียนน่ะ ฉันปิ๊งไอเดียนี้เมื่อคืน ตอนที่ฉันกำลังระบายสีอยู่ และสีมันก็หมด
What?
ฉันก็เลยจะไปเปลี่ยนไส้ แล้วฉันก็นึกว่าทำไมเอาเยลลี่ใส่แทนล่ะ สีมันเหมือนกันเป๊ะเลย จากนั้นฉันก็เลยเอาขนมยัดใส่แทนสีไปเลย จะได้เอาไว้กินในชั้นเรียนน่ะ อย่างนี้เลย ฉลาดเลยใช่ไหมล่ะ ฉันว่าไอเดียนี้มันแจ่มมากเลย ว้าว เธอไม่ใช่คนเดียวที่ฉลาดในนี้นะ ฉันก็มีขนมซ่อนอยู่เหมือนกันน่ะ ดูสิ มันอาจจะดูเหมือนเป็นสีธรรมดา แต่มันซับซ้อนมากกว่านั้น และข้างในมันก็มี ป๊อกกี้สุดโปรดของฉัน ฉันก็นึกไอเดียนี้ออกเมื่อคืนเหมือนกัน ก็ตอนที่ฉันกำลังนั่งเล่นมือถืออยู่ ฉันเกือบจะกินสีลงไป
What?
จากนั้นฉันก็เข้าใจว่าป๊อกกี้กับสีมันคล้ายกันมาก ฉันก็เลยทำกล่องดินสอสีปลอมๆขึ้นมา ด้วยการเอาแค่ส่วนหัวของดินสอสีติดกับฝา แบบนี้คุณสมันธาไม่มีทางสังเกตแน่นอน เพราะฉันเอาป๊อกกี้ไว้ข้างใน ฉันว่ามันเป็นความคิดที่เยี่ยมมากเลย เอาล่ะ อีกแล้วผิดอีกแล้วเหรอ ในที่สุด ฉันก็ได้กินขนมสักที
What?
อะไรนะ พวกเธอเอาขนมมาในชั้นเรียนอีกแล้วเหรอ
Uh-oh.
เปล่านะฮะไม่มี จริงเหรอ ฉันไม่เชื่อเธอหรอกจิม
Let's go!
ฉันต้องทำให้แน่ใจว่าที่นี่ไม่มีอาหารนะ ฉันว่าเธอคงไม่ได้โกหกจริงๆด้วย งั้นก็ดีนะ มันได้ผลนะเธอไม่สงสัยอะไรเลย ฉันต้องลบมันสักหน่อย ฉันว่ามันใหญ่เกินไป โอ้ถ้าเกี่ยวกับยางลบ เห็นนี่ไหม มันอาจจะดูเหมือนยางลบธรรมดา หยุดนะเธอกินมันไม่ได้นะ
What?
เพราะว่ามันไม่ใช่ยางลบนะสิ มันคือมาร์ชเมลโล่ของฮาริโบ ไอเดียนี้มันเกิดเมื่อไม่นานมานี้ ฉันพยายามที่จะลบเกรดแย่ๆของฉันพ่อแม่จะได้ไม่รู้ แต่ฉันก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ก็มีแค่มาร์ชเมลโล่ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้น จากนั้นฉันก็เลยนึกออกว่ามาร์ชเมลโล่มันดูเหมือนยางลบมากเลย ฉันก็เลยนึกไอเดียออกว่าทำไมไม่เอาขนมสุดโปรดของฉันมาเปลี่ยนเป็นยางลบแทนล่ะ มันเป็นแผนที่เจ๋งมากเลยใช่ไหมะ ดังนั้นตอนนี้ฉันได้กินมาร์ชเมลโล่ในห้องเรียนแล้ว โดยที่ครูก็จับไม่ได้ด้วย ดูสิ มาร์ชเมลโล่มันเหมือนกับยางลบมากเลยใช่ไหมะ ก็แค่มาร์ชเมลโล่มันอร่อยมากกว่า จริงๆ แล้วฉันก็มีไอเดียเรื่องยางลบเหมือนกันนะ เห็นยางลบของฉันไหม
What?
เห็นแต่แล้วไง จริงๆ แล้วมันมีลูกกวาดทิกแท็กซ่อนอยู่ข้างใน เธออยากให้ฉันบอกไหมว่าฉันนึกวิธีออกได้ยังไง ทุกอย่างมันง่ายมากในตอนที่ฉันกำลังนั่งวาดรูปอยู่ ฉันก็กินทิกแท็กไปด้วย
What?
และฉันก็วาดหัวใจออกมาไม่สวยเท่าไหร่ ฉันก็เลยอยากลบมัน จากนั้นฉันก็มีความคิดลั่นเข้ามาในหัว ว่ายางลบมันคล้ายกล่องทิกแท็กเลยเนาะทำไมไม่ใช้มันแทนล่ะ ฉันตัดมันออกแล้วก็เทขนมเข้าไปข้างใน แล้วฉันก็มีขนมสำหรับกินในห้องเรียนแล้วล่ะ เรียบร้อย ใช่เลย นี่มันอัจฉริยะมากเลยนะ เรียบร้อยเห็นไหม เก่งขนาดนี้พวกเราน่าจะได้ที่หนึ่งในชั้นเรียน พวกเธอคิกคักอะไรกัน
What?
พวกเธอกำลังทำอะไรแล้วใช่ไหม ครั้งนี้พวกเธอหลอกครูไม่ได้หรอก อาหารอยู่ที่ไหนนะครั้งนี้ฉันเห็นอะไรจริงๆนะ ฉันคิดไปเองแล้วเหรอ ฉันเรดาร์พังแล้วเหรอเนี่ย แต่ครูยังจับตาดูพวกเธออยู่นะ เอาล่ะ ช่างเถอะ มาเรียนกันต่อเถอะ ครูจับไม่ได้จริงๆด้วย ครั้งนี้ฉันซ่อนขนมไว้ในกาวละ จิมดูนี่ดิ มันอาจจะเหมือนกาวธรรมดา แต่ข้างในจริงๆมันคือน้ำหวานนะ เธอมีเยอะมากเลยแบ่งฉันบ้างสิ ใช่เลย มันดูเหมือนของจริงมากเลย เย้ นี่มันกาวจริงๆนี่ ฮ่าใช่แล้ว เพราะฉันเตรียมมาแค่หลอดสีแดงนะ ในตอนที่ฉันกำลังวาดรูปพิกาจูอยู่ด้วยกาวสีสี และฉันก็เกิดสับสนระหว่างกาวและน้ำหวาน เพราะมันเหมือนกันเลย ทั้งหลอดน้ำหวานและก็หลอดกาว และฉันก็คิดว่าทำไมไม่เอาหลอดน้ำหวานมาใส่เป็นหลอดกาวแทนล่ะ นี่เป็นความคิดที่ดีมาก ทำไมจะไม่ทำล่ะ ไม่มีใครจับผิดสังเกตได้แน่นอน หน้าตามันแทบจะเหมือนกันมากเลยล่ะ ไม่มีใครจับผิดได้แน่นอน แต่รสชาติเนี่ยคนละเรื่องเลย ฉันก็บีบน้ำหวานเข้าไปในหลอดกาวที่ว่างเปล่าแล้ว จากนั้นก็เก็บไว้กินในห้องเรียน จากนี้ฉันก็มีขนมอีกแล้ว ฉันก็มีแผนเหมือนกัน เห็นแม็กนี่ไหม แต่จริงๆแล้วข้างในมันไม่มีลูกแม็กอะ ฉันใส่เยลลี่สุดโปรดของฉันไว้ เห็นนี่ไหม ตอนนั้นฉันต้องการเย็บพลอยเลขด่วนๆ แต่ลูกแม็กมันดันหมดขึ้นมา
What?
แล้วฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงดี และตอนนั้นฉันก็มีเยลลี่ในมือพอดี ฉันก็เลยลองยัดมันลงไปแทนลูกแม็กดูว่ามันจะพอดีไหม มาลองดูกัน แล้วมันก็ลงตัวพอดีเป๊ะเลย นี่เป็นความคิดที่อัจฉริยะมากเลยดูสิ ไม่มีใครรู้แน่นอน นี่เจนหยดน้ำหวานบนเยลลี่ของฉันหน่อยสิ มันจะออกมาอร่อยขึ้นเยอะแน่เลย แล้วฉันจะแบ่งให้เธอด้วยนะ เธอเอาเยลลี่ไปด้วยสิ เราเป็นเพื่อนกันนะ แน่นอน งั้นมันจะทำให้อร่อยเป็น2 เท่าเลย
What?
เอ๊ะ ตอนนี้ฉันเห็นจริงๆนะ พวกเธอกำลังเคี้ยวอะไรสักอย่าง จิม เร็วเข้า อาหารอยู่ที่ไหน ยังไงเขาก็หามันเจอนะ ผมไม่มีอะไรนะฮะ แล้วนี่คืออะไร คิดว่าครูไม่รู้เหรอว่ามันคือไม้บรรทัดเยลลี่นะ โอ๊ย มันเป็นของจริงนี่ ทำไมเธอไม่บอกครูล่ะ คอยดูนะ ครูจะเปิดโปงพวกเธอให้ได้
Hey!
จิม ดูนะ ฉันดื่มกาวได้ด้วยล่ะ
What?
เพื่ออะไร เธอทำแบบนั้นไม่ได้นะ ทำได้สิ เพราะข้างในมันไม่ใช่กาวสักหน่อย ในตอนที่ตุ๊กตาของฉันมันพังและฉันกำลังซ่อมมัน ในขณะเดียวกันฉันก็กินน้ำหวานทวิกส์ไปด้วย แต่น่าเสียดายที่กาวมันหมดเร็วมาก ฉันก็เลยซ่อมตุ๊กตาไม่เสร็จสักที แต่ฉันก็นึกอะไรดีๆออกอยู่แล้วนะ ทำไมไม่ลองใส่น้ำหวานแทนลงไปขวดกาวเปล่าๆล่ะ นี่มันจะเอาเข้าห้องเรียนได้สบายๆเลย ไม่มีใครรู้แน่นอน เป็นไงล่ะ What? ไอเดียของฉันก็เกี่ยวกับกาวเหมือนกัน แต่ไม่ใช่กาวน้ำแต่เป็นกาวแท่งอะ เธออยากลองไหมเจน
No.
ขอก็ได้ ฉันลองหน่อยนะ หวังว่าคงไม่ท้องเสียนะ อร่อยจังเลย เพราะว่าฉันเปลี่ยนจากกาวเป็นอย่างอื่นน่ะสิ เมื่อไม่กี่วันก่อนฉันนั่งทำเครื่องบินกระดาษ และฉันต้องใช้กาวช่วยนิดหน่อย ในขณะเดียวกันฉันก็เคี้ยวหมากฝรั่งไปด้วย แล้วก็นึกอะไรดีๆออกทำไมไม่เปลี่ยนกาวเป็นหมากฝรั่งล่ะ แถมหมากฝรั่งยังสีเดียวกันกับกาวด้วย ฉันก็เลยเอามาทำเป็นไส้กรอกเล็กๆ แบบนี้เลย จากนั้นก็ยัดมันเข้าไปในหลอดกาว เธอนี่มันฉลาดจริงๆ เป็นไอเดียที่ดีมากเลย ฉันรู้อยู่แล้ว มันเป็นไอเดียที่เลิศมาก ฉันเห็นด้วยกับเธอเลย จริงด้วยมันเจ๋งมากๆเลย ขอบคุณ เอาล่ะ ฉันเบื่อกับเรื่องนี้แล้วนะ พวกเธอห้ามกินขนมในห้องเรียนนะ ครูกำลังพูดอะไรนะ เราไม่ได้กินอะไรสักหน่อย พวกเราตั้งใจเรียนอยู่นะ เดี๋ยวก่อนเถอะ ฉันจับตาดูอยู่นะ ซ่อนอะไรไม่ได้หรอก งั้นก็กลับมาเรียนกันต่อดีกว่า เฮ้ยเหนื่อยจังเลย ฉันต้องให้รางวัลตัวเองสักหน่อย เธอกำลังทำอะไรน่ะนั่นมันสีนะ ไม่ใช่สักหน่อย ก็ตอนที่ฉันกำลังวาดรูปอยู่ที่บ้าน แล้วก็กินน้ำหวานนี่ไปด้วย ตอนนั้นฉันก็เลยสังเกตว่า หลอดสีกับหลอดน้ำหวานมันเหมือนกันเลยณจุดนั้นฉันก็เลยนึกอะไรเจ๋งๆออก ด้วยการแทนสีด้วยน้ำหวาน มันเจ๋งเลยใช่ไหมล่ะ ฉันว่าไม่เคยมีใครทำแบบนี้แน่นอน แล้วไงล่ะ พวกเธอชอบไอเดียของฉันไหม ใช่แต่มันฉลาดมากเลย ฉันก็มีไอเดียเกี่ยวกับสีเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่สีน้ำน่ะ น่าสนใจ พูดต่อสิ จริงๆ แล้วทุกอย่างมันง่ายมาก ไหนเล่าต่อสิเล่าสิ ก็ได้ ก็ตอนที่ฉันกำลังวาดรูปอยู่ แล้วก็กินเยลลี่ไปด้วย ตอนนั้นฉันทำสีหลุดออกจากกล่องอะ จากนั้นฉันก็เข้าใจว่า ทำไมไม่ตัดเยลลี่เป็นรูปทรงแล้วเอามาใส่ในหลุมสีล่ะ จากนั้นฉันก็ได้กินเยลลี่ในชั้นเรียนแล้ว แบบนี้ไม่มีใครสังเกตเห็นแน่นอน นี่ไงล่ะ ดูสิมันเจ๋งมากเลยใช่ไหมล่ะ ใช่เจ๋งมาก จิม เจนพวกเธอกำลังทำอะไรเนี่ยทำไมพวกเธอต้องกินสีด้วย โอ้ไม่นะคุณจะเป็นลม
Uh-oh.
ฉันว่าควรจะไม่คาดว่าจะเป็นแบบนี้อะ ไงทุกคน ฉันสัญญาไว้แล้วกับพวกเธอว่าอาจจะทำอะไรสนุกๆกัน แต่ก่อนอื่นเรามาเล่นเอมม่าและมิรันดากัน ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วจริงๆ ไปกันเลย ก็ตามนั้นแหละ ยิ่งกว่านั้นฉันเลือกปุ่มดีๆแล้ว ว้าวเบื้องหลังมันมีพริกร้อนๆอยู่ด้วยละ ฉันไม่แน่ใจนะว่าเธอจะชอบมันน่ะ แต่เธอก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว เมื่อเลือกไปแล้วน่ะ อะไรกันเนี่ย เอาไม่นะพริกเผ็ดจริงๆเหรอ พอกันทีฉันไม่อยากกินมัน ฉันทำยังไงกันดีเนี่ย ไม่รู้สิ เธอน่าจะลองดูนะ ฉันไม่แน่ใจว่ามันเป็นไอเดียที่ดีไหม ฉันก็ไม่มีทางเลือกแล้วสินะฉันรู้สึกร้อนๆขึ้นมาแล้วล่ะ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย แต่ก็นะเธอทำได้ดีมาก ทำได้ดี มิรันดา เธอเป็นยังไงบ้างล่ะ ฉันได้เลือกปุ่มแล้วล่ะ เก่งมาก ฉันน่าจะให้รางวัลเธอสักหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นช็อกโกแลตล่ะ มันน่ากินมากเลยใช่ไหม ฉันปฏิเสธไม่ได้เลยล่ะ ฉันยังเอาเข้าปากเองด้วยซ้ำไง นี่เธอลืมอะไรไปหรือเปล่า เลิกเสียเวลาได้แล้ว ช็อกโกแลตเป็นของเธอ ฉันจะเอาให้เธอไปเลย โอ๊ย หัวฉัน มันคืออะไรอะ ว้าว ช็อกโกแลต เป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีมากเลย ฉันเลือกได้ถูกจริงๆ สัญชาตญาณของฉันไม่เคยพลาด ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมในนี้มันร้อนจังเลย ว้าวเทอร์โมมิเตอร์มันสูงมากเลย แม้แต่ช็อกโกแลตก็ละลายด้วย คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ถ้าฉันจะเปิดแอร์นะ มิรันดาเหลืออีกนิดนึงนะ นี่เป็นของเธอแล้ว อะไรกันเนี่ย นี่มันไม่เหมือนช็อกโกแลตสักนิดเลย โอ๊ย ตาฉันมองไม่เห็นเลย นี่มันเกินไปแล้วนะ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบเท่าไหร่นะ ไม่สักนิด แต่มันไม่ใช่ความผิดของฉันนะ เพราะเอมม่ากำลังติดไฟต่างหากแล้ว เราต้องไปเรียกช่วยเธอแล้ว แล้วฉันจะเอาน้ำมาจากไหนนั่นเนี่ย นึกออกแล้ว มีน้ำอยู่ถังไง หวังว่ามันจะพอดับไฟได้นะ น้ำ เฮ้ย ในที่สุด เย้เขายังชั่วนะ ฉันรู้สึกดีขึ้นตั้งเยอะเลย ดีจังที่ทุกอย่างจบลงด้วยดีอะ ถึงเวลาของรอบที่สองแล้วล่ะมิรันดา เรามาเริ่มจากเธอกันเลย ได้เสมอ เรียบร้อย ความกล้าของเธอทำให้ฉันมีความสุขตลอดเลย เอาล่ะ ฉันจะทำยังไงดีกับเครื่องสำอางพวกนี้นะ แต่ฉันหวังว่าเธอจะรู้นะ ว้าว มีหลายอันเลย เจ๋ง ยังมีอีกอย่างนะ โยนลงมาเลย ฉันรอรับอยู่ ว้าว นี่มันคือกล่องเครื่องสำอางนี่ ฉันรักการแต่งหน้าที่สุดเลย เริ่มกันด้วยอายแชโดว์ละกัน สีสวยจังเลย เยี่ยม ถึงเวลาหยิบแปรงขึ้นมาแล้วก็สร้างสรรค์กันแล้วล่ะ ฉันมั่นใจว่าฉันสร้างผลงานชิ้นเอกออกมาได้เลย ฉันแค่ต้องการเวลานิดหน่อย ฉันไม่กวนเธอดีกว่าฉันไปหาเอมม่าดีกว่า เป็นไงบ้าง ทุกอย่างโอเคฉันตัดสินใจได้แล้วล่ะ เยี่ยมมากฉันดีใจมากที่เราไม่ต้องมาเสียเวลากัน ต่อไปก็คือไอติมแสนอร่อยเธอต้องชอบมันแน่ๆ ทำไมมันเย็นจังเลยอะไรอยู่ข้างในน้ำแข็งงั้นเหรอ ว้าวมันคือไอศครีมฉันชอบมันที่สุดเลย ดีจังฉันได้เยอะมากเลยฉันพร้อมจะกินให้หมดแล้วมันอร่อยเวอร์เลย ขอบคุณนะฉันหยุดไม่ได้แล้วฉันเหมือนเสพติดเลยล่ะ เอมม่าเธอน่าจะกินอย่างระวังหน่อยนะ แล้วใครสอนล่ะก็ไอศครีมอร่อยมากนี่ โอ้ฉันหนาวจังเลยบางทีอาจจะมีผ้าห่มให้ไหมนะ จะเปิดฮีเตอร์ให้กันได้ นะหรือบางทีต้องกดปุ่มนี้ล่ะ จะทำอะไรนะเอมม่าจุดนี้ต้องทำทุกอย่างพังแน่เลย มิรันดามาช่วยฉันเร็วเข้า เกิดอะไรขึ้น โอ้ใช่ไดร์เป่าผม
Ooh la la. Thank you.
งั้นฉันขอยืมหน่อยนะเอาไปทำไมค่อยถามทีหลังนะก่อนอื่นต้องช่วยเอมม่าให้อุ่นขึ้นเดี๋ยวนี้ ฉันขยับได้แล้วเยี่ยมขอบคุณมากนะ เว้นแต่ไอศครีมของฉันมันละลายหมดเลยโอ้ไม่นะนี่มันล้มเหลวที่สุดเลย ใช่แล้วเอมม่าเธอคิดถึงอาหารมากเกินไปนะครั้งนี้ แล้วทำไมไม่เอาไดร์เป่าผมมาคืนฉันสักที ฉันเห็นว่าทุกคนพร้อมสำหรับรอบถัดไปแล้วงั้นก็อย่ารอช้า ฉันกดปุ่มแล้วมาเลย ตามใจเธอเลยมิรันดาฉันไม่อยากเถียงกับเธออยู่แล้ว แต่ก่อนอื่นเราจะเริ่มที่เธอต้องใส่ชุดป้องกันเสียก่อน เอานี่ไปนะเธอต้องใช้มัน ได้สิอย่างที่เธอบอกเลย เยี่ยมเลยงั้นก็มาเริ่มกัน อิฐพวกนี้มันหนักมากเลยฉันแทบจะยกไม่ไหวแน่ อ้าเจ็บจังเลยแล้วมันอะไรนะ โทษทีฉันทำมันหลุดมือนะตอนนี้ก็หลับที่เหลือนะ เจ็บจังเลยพอสักทีฉันเห็นดาวกำลังหมุนรอบตัวแล้วเนี่ย อิฐกันเหรอ แต่ฉันต้องใช้อิฐมากมายทำไมขนาดนี้ งั้นก็เธอเอาซีเมนต์กับเครื่องมือไปด้วยนะเธอจะต้องสร้างอะไรสักอย่างนะเธอตัดสินใจได้เลยมันไม่มีข้อจำกัด แต่ฉันไม่เคยสร้างอะไรมาก่อนนี่ฉันไม่รู้ต้องจัดการยังไงด้วยซ้ำมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยแต่ว่าอาจจะเป็นโอกาสที่จะได้แสดงจินตนาการอันล้ำเลิศของฉันก็ได้นะมาเริ่มกันเถอะฉันมั่นใจมันต้องออกมาอลังการแน่นอนจะเริ่มจากตรงนี้เยี่ยม นี่มันน่าตื่นเต้นมากเลยฉันรู้ตัวเลยว่าตอนนี้มันต้องเป็นกำแพงที่สวยมากๆ ฉันไม่สงสัยเลยว่าเธอทำได้ งั้นฉันขอตัวก่อนนะ ตาฉันแล้วเหรอ เร็วจัง โอเค งั้นฉันกดปุ่มนี้ เยี่ยมเอมม่า ฉันมีอะไรที่น่าสนใจให้เธอเหมือนกัน มาใกล้ๆสิ เร็วเข้า นั่นมันอะไรอะฉันรู้สึกแปลกมากเลย มันเหมือนมีทรายเป็นตันๆในเสื้อฉันเลย ขนส่งผ่านไปได้ดีเยี่ยม บ๊ายบาย สิ่งที่ฉันต้องทำแค่ให้เครื่องมือกับเอมม่า แต่ฉันต้องทำยังไงกับพวกมันล่ะ เดี๋ยวเธอก็เข้าใจเองล่ะรับนะ เข้าใจแล้วฉันสามารถเล่นก็สร้างกองปราสาททรายได้ ขอบคุณนะ ฉันว่ามันต้องสนุกแน่ๆนานมากเลยฉันไม่ได้ก่อทรายน่ะ ฉันเคยชอบมันมากเลยล่ะ ฉันเห็นว่าเธอกำลังสนุกดิ โอ้ใช่ ดูสิมันออกมาเยี่ยมขนาดไหน ว้าวเป็นปราสาทที่สวยมากเลย มันสวยงามอลังการมาก แล้วนั่นมันคืออะไรอะ เธอชอบตึกของฉันไหม ฉันพยายามสุดๆเลย ขอดูใกล้ๆหน่อยนะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ดูเหมือนว่าอิฐยังไม่เข้าที่เลย ฉันจะแก้ไขมันเอง เธอทำอะไรลงไปนะ ตอนนี้มันกำลังจะพังแล้ว โทษทีฉันก็แค่อยากช่วยนะ ขอบคุณ โทษทีนะ